มาค่ะมาค่ะมาเก็บผักด้วยกัน นี่นะคะจะเป็นผักกูดนะคะ เก็บเยอะเก็บได้เยอะก่อน นี่ค่ะเป็นผักแบบนี้นะคะ ผักกูดเขียวนะคะ ก็จะเก็บตามนี้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บยอดแบบนี้นะคะ มาค่ะมาเก็บผักด้วยกันเด้อค่ะ พาไปเก็บผักแล้วนะคะ ยอดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะแต่ก็เอานะคะ คนก็มาเก็บเยอะอยู่ค่ะ มาเด้อค่ะมาเก็บผักกับแม่ถิน แต่ยอดเล็กๆค่ะ คนก็มาหาเก็บเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเก็บผักด้วยกัน นี่ค่ะได้แล้วนะคะ ผัก ผักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ผักนะคะ เขาเรียกว่าผักกูดนะคะ เขียวนะคะ ก็จะเป็นยอดแบบนี้แหละค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้ผักแล้วนะคะ มาค่ะ มาเก็บผักด้วยกันนะคะ มาเก็บผักกับแม่ถินนี่นะคะ เห็นไหมคะยอดผัก มันก็จะเป็นผักกูดแบบนี้นะคะ ไปแกงก็ได้นะคะ ไปลวกก็ได้นะคะป้าคำใสนะคะ ชอบมากนะคะ ผักชนิดนี้นะคะ ให้แม่ถินเก็บไปให้เป็นประจำเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาเก็บผักด้วยกันเด้อค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ถินก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ จะเอาไปเยอะๆค่ะ นี่นะคะ ใส่กระตาแล้วค่ะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าผักชนิดนี้นะคะ ไม่มีรสชาติอะไรนะคะ กินได้นะคะ ไม่ขมไม่หวานนะคะ แต่ก็แกงได้นะคะทำอะไรได้นะ แกงก็ได้แล้วก็จะไป ลวกนะคะ ตามต้องการนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเก็บผักด้วยกัน เดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะพาไปเก็บผักแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นยอดแบบนี้นะคะ ยอดผักกูดค่ะ เอากล้องย่อๆลงก่อนนะคะ เพราะว่ามัน ยาวเกินไปนะคะ นี่นะคะ เป็นยอดแบบนี้นะคะ ผัก นี่ค่ะ แล้วก็จะเก็บแบบนี้ เป็นยอดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ผักแบบนี้นะคะ เก็บไปนะคะ ตามต้องการนะคะ ทำอะไรกินก็ได้นะคะ ลวกหรือว่าจะ นี่ค่ะ ยอดผักนะคะ มันก็ไม่โตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนก็มาหาเก็บเยอะค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นยอดแบบนี้นะคะ นี่ก็ยังอ่อนๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ กินได้นะคะ แบบนี้ ก็เพิ่งออกค่ะ มาค่ะ มาเก็บผักกับแม่ถิ่นเด้อค่ะ ยอดผักนะคะ เล็กๆแบบนี้กินได้นะคะ ป้าคำใสนะคะ ให้แม่ถิ่นนะคะ เก็บไปให้นะคะ มาค่ะ มาเก็บผักด้วยกันเด้อค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ ผักเขาเรียกว่าผักกูดเขียวนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ